วิธีแก้ความหดหู่ ภิกขุทั้งหลายก็สมัยใดจิตหดหู่ สมัยนั้นมิใช่การเพื่อเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ มิใช่การเพื่อเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ มิใช่การเพื่อเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะจิตหดหู่ จิตที่หดหู่นั้นยากที่จะให้ตั้งขึ้นได้ด้วยธรรมเหล่านั้น เปรียบเหมือนบุรุษต้องการจะก่อไฟดวงน้อยให้ลุกโพลง เขาจึงใส่หญ้าสดโคไมสด ไม้สด พ่นน้ำและโรยฝุ่นลงในไฟนั้น บุรุษนั้นจะสามารถก่อไฟดวงน้อยให้ลุกโพลงขึ้นได้หรือหนอ ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายก็สมัยใดจิตหดหู่ สมัยนั้นมิใช่การเพื่อเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ มิใช่การเพื่อเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ มิใช่การเพื่อเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะจิตหดหู่ จิตที่หดหู่นั้นยากที่จะให้ตั้งขึ้นได้ด้วยธรรมเหล่านั้น ภิกขุทั้งหลายสมัยใดจิตหดหู่ สมัยนั้นเป็นการเพื่อเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ เป็นการเพื่อเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ เป็นการเพื่อเจริญปีติสัมโพชฌงค์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะจิตหดหู่ จิตที่หดหู่นั้นให้ตั้งขึ้นได้ง่ายด้วยธรรมเหล่านั้น เปรียบเหมือนบุรุษต้องการจะก่อไฟดวงน้อยให้ลุกโพลง เขาจึงใส่หญ้าแห้งโคไม้แห้ง ไม้แห้งเอาปากเป่าและไม่โรยฝุ่นในไฟนั้น บุรุษนั้นสามารถจะก่อไฟดวงน้อยให้ลุกโพลงขึ้นได้หรือหนอ ได้พระเจ้าข้า ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายสมัยใดจิตหดหู่ สมัยนั้นเป็นการเพื่อเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ เป็นการเพื่อเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ เป็นการเพื่อเจริญปีติสัมโพชฌงค์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะจิตหดหู่ จิตที่หดหู่นั้นให้ตั้งขึ้นได้ง่ายด้วยธรรมเหล่านั้น